สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่กาหลงรีสอร์ทจ้าเพื่อนๆ จ๋า เอามาเฆี่ยนงัวเพื่อนๆ เว้าไทยแล้วก็เว้าลาวเด้อ มาเฆี่ยนงัวเพื่อนจ๋า มาเฆี่ยนงัว ตอนนี้เป็นเวลาจนช่วงเที่ยงแล้วค่ะ ต้องเฆี่ยนงัวนะ เพราะว่าต้องเปลี่ยนหลักงัวนะ พางัวไปกินน้ำเพื่อนจ๋า ไป เราไปปล่อยวัวกินน้ำกันเลยจ้า โอเค ไปเลย ไปเลย ทำน้อง ปล่อยวัวไปกินน้ำกันเพื่อนๆ จ๋า ปล่อยนางกินหญ้าแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนางก็จะเดินไปทางโน้น หลังจากที่ผสมพันธุ์ไปแล้วนะคะ เดือนกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆ จ๋า น่าจะเดือนกว่าแล้ว ดูแล้วว่าน่าจะติดเด้อเพื่อนๆ จ๋า ตั้งแต่อันผสมพันธุ์วันที่ 22 มาเนาะ เอ้ย วันที่เท่าไหร่วะ เดือนที่แล้วไม่ได้จดไว้เลย ประมาณตอนนี้ก็น่าว่าจะติดละ คาดว่าน่าจะติดนะ นางด่าง ครับ เล็มหญ้ากัน โอเค ปล่อยให้นางกินหญ้าไปก่อนเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวจะนอนสิไปล่ามอีปี อีปีมันย่างพุ้นเด้อ อีนี่มันแผนกย่าง แผนกเป็ด แผนกเลาะนะเพื่อนๆ จ๋า คันเปรียบเทียบกับอีมักเลาะไป ไปกินหญ้า นางแดงไปแล้ว เดี๋ยวไปเชิงปีก่อน โอเค โอเค เพื่อนๆ จ๋า หลังจากที่เราเอาวัวไปผูกด้านนอกนะคะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่านางแดงเขาจะคลอดลูกเด้อเพื่อนๆ จ๋า นางแดงจะคลอดลูกนะคะ เราก็เลยเอาไปผูกไว้ข้างนอกคอก เพราะว่าจะได้เห็น จะได้ดูแลทั่วถึงนะเพื่อนๆ เนาะ เพราะว่าเอาไว้ในคอกก็สิประมาณว่า เนี่ยจ้ะ พี่สาวมาเฮ็ดคอกใหม่แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ จ๋า นี่คือคอกใหม่นะจ๊ะ คอกวัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่เก็บฟาง เก็บหญ้า เก็บหยังใส่ให้งัวสิเพื่อนๆ จ๋า บัดทีนี้เสร็จปุ๊บ บัดทีนี้อันนางแดงเพิ่นใกล้สิคลอดลูกแล้วแหม ก็เลยต้องไปผูกข้างนอกนะจ๊ะ ข้างนอก นอกไฮ่นา แม่เพิ่นสิได้เบิ่งได้นะจ๊ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราเอาหญ้าไปให้นางก่อนเด้อ โอเคค่ะเพื่อนๆ จ๋า เดี๋ยวเราจะเอาหญ้าไปให้วัวแม่ลูกอ่อน และก็น้องแฝดนะคะ เอาไปให้หก เตรียมตัว เดี๋ยวเอาเหี่ยวๆ ไปให้มันก่อน หก โอเค หก ไปกันเลย โอเคค่ะเพื่อนๆ จ๋า คืองัวตัวนี้นะจ๊ะ งัวนางแดงเพิ่นสิคลอดนะ ใกล้คลอดแล้วเพื่อนๆ จ๋า เห็นบ่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นมเพิ่นไข่แฮงคัก อันนี้นะ เอาหญ้าให้เพิ่น นมมันไข่แฮงเพิ่นนะ นมแบบว่าเบ้อเร่อเลย แต่ว่าน่าจะบ่ออก น่าจะออกเร็วๆ นี่แหละเพื่อนๆ นี่น่าจะออกเร็วๆ นี่แหละ เพราะว่านมนางบอกว่า นมไข่แฮงคัก นี่ซะว่าสิออกประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละ ออกแน่นอนเลยนะ โอเค แล้วก็ต้องผูกไว้ข้างนอกนะ ผูกไว้ข้างนอกมันสิได้แนมเห็นไง เพราะว่าคันอยู่ในคอกมันสิแนมบ่เห็นเนาะ แนมบ่เห็นเพิ่นไง เผื่อมันออกลูกนะ ว่าสิบ่ได้กินน้องงัวไม่เอา ประเด็นหลักคือกลัวไม่ได้กินน้องงัวนะฮะ ซูซี่ อันนี้มาหน่อย ซูซี่ ซูซี่ อันนี้บรรดาสมุนทั้งหลาย นางปีนี่ก็ผสมแล้ว นางปีผสมแล้ว เหลือนางน้อย นางด่างผสมแล้ว คาดว่าน่าจะติดแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่านางแบบว่าเฉยๆ เลย คาดว่าน่าจะติดแล้วเพื่อนๆ จ้า เพราะว่าคราวที่แล้วผสมไปแล้ว ซ้ำไปหนึ่งครั้ง สองครั้ง น่าจะติดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวประมาณเดือนหนึ่งมั้ง โอเค แอะ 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 ให้น้องกินด้วย โอเคนะคะเพื่อนๆ จ๋า ถ้าเพื่อนๆ นะจ๊ะ เข้ามาชมคลิปนี้นะ ชอบคลิปนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง Nangfaphasaeb ด้วยนะคะ ช่องเลี้ยงวัวค่ะ เลี้ยงวัวแล้วก็กินอาหารนะคะ ตอนเช้ากินอาหาร ตอนเย็นเลี้ยงวัวจ้ะเพื่อนๆ จ๋า โอเค ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากๆ จ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ จ๋า บ๊ายบาย